ขายไว้ห่างว่าได้กับไทบ้านไทเมือง อดิศักดิ์ ธานีเนียมเนี่ย ตะกี้นั่น เว้าความเก่าล่ะครับ เอาปมด้อยฝรั่งออกมา ลาววาดรูปบ่ได้เห็นบ่ วาดเสนอขายลาว ภาพไหนลาวมัก ขายไปรูปละ 10 บาท 20 บาท แม่นบ่ล่ะ ลาวก็ซื้อ เอาไปติดไว้ฝาบ้าน ลาวไปเบิ่ง วาดให้ลาวเบิ่ง ตะกี้เนาะ พ่อใหญ่เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ มีคดีกันกับประเทศจีน ใช้หนี้ลาว สมมุติเจ้าได้ยินข่าวว่าที่ว่าลาวขับเครื่องบินไปเยอรมัน 150 แล้วครับ แล้วข้อยเลยตัดบทเด้บัดนี้ ตัดบทคำเว้า ข้อยคร้านเว้ายาว เอาไปลงไว้หมู่บ้านละ 10,000 ล้านบาท ภายในประเทศไทยเด้เนี่ย เงินข่อยกับเงินลาวเด้เนี่ย สองคนเล่นมาได้ คำว่าเงินข่อยนี่บ่แม่นขี้ข้าเด้ครับ เงินข่อยนี่เป็นภาษาอีสาน 10,000 ล้านบาท หมู่บ้านละ 10,000 ล้านบาท เอาไปให้ไทบ้านไทเมือง ประชาชนลาว ไว้จะเฮ็ด หนึ่งเฮ็ดโรงเรียน เฮ็ดอิหยังก็ได้ ว่าแต่มันเป็นประโยชน์กับประชาชน แต่ต้องไล่เบิ่งดีๆ ซะก่อน แต่มันขาดตรงแรงงาน เวลาที่เฮ็ด แล้วมันไปติดตรงพ่อใหญ่ปานนั้นอาจหาญ ว่าบ่ให้เกียรติลูกชาย ชื่อปรีชา อาจหาญเนาะ บริหารโรงเรียน ผู้บริหาร มันบ่แม่นเด้พ่อใหญ่ เจ้าไล่เบิ่งดีๆ เด้อ สมมุติข่อยหาเงินไว้ก่อนอันนั้นเล่นบ่แม่นน้อยๆ เด้อ เล่นมาได้เด้อ สกายประสงค์ใดรู้จักดีครับ เมื่อนั้น แทงฟุตบอลคู่เรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา อย่ามั่วนะครับเด้อ สองคนเด้อ แล้วอย่าลืมว่าข่อยกับลาวเล่นฟุตบอลเนี่ย กับ ร.10 องค์ปัจจุบันเนี่ย ข่อยต้องเอารูปข่อยออกมาคือเก่าเด้ครับ อดิศักดิ์ ธานีเนียม อย่ามั่วนะครับเด้อ เล่นแต่ละเที่ยวนี่ เลฟูจิ 400,000 ล้านปอนด์ 400,000 ล้านปอนด์ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่คือผู้คร่ำหวอดในวงการพนันฟุตบอล อย่ามั่วนะครับ อย่ามั่วนะครับเรียนจบมท.มาแล้วรอ10องค์ปัจจุบันครับ เล่นน้ำกันครับ แต่ว่าบอกใหญ่ใส่กันซื่อๆเด้ออย่ามั่วนะครับเด้อ เลฟูจิ ของประเทศญี่ปุ่นน่ะเป็นของคนไทยแล้ว อย่ามั่วนะครับเด้อเล่นแต่ละเที่ยวเด้อ อย่ามั่วนะครับเด้อ เรื่องเนี่ย ได้ไปแล้วเด้อหมู่บ้านละ 10,000 ล้านบาทนะ อย่ามั่วเด้อ